เฮ้ย ตื่นมาทำอะไรดีนะ จะได้อัดให้คนดู ทำอะไรดีวะ ไป Nether ก่อนแล้วกัน เฮ้ย จะสร้างบ้านริมทะเลดีไหมนะวันนี้ สร้างบ้านริมทะเลก็ดีนะ สร้างบ้านริมทะเลกันดีกว่า นะครับ อ๋อ ตามทางไปเรื่อยๆนะ อุ้ยซอมบี้สวัสดี นี่ว่าจะไป ทำบ้านริมทะเลดีกว่านะ ใกล้จะถึงแล้วประตูนรก ประตูวาร์ปนะครับ คือประตูวาร์ปของเราว้าวเข้าไปแล้ว ลาก่อน เราจะทำแถวไหนดีนะ เราทำแถวนี้ดีไหม ไม่น่าจะดีมั้งเดี๋ยวลองไปดูตรงนู้นดีกว่านะ ไปดูตรง นี้ จะดีไหมนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้การตรงนี้ต้องดำน้ำไปดูซะแล้วเฮ้ย ไม่ได้การต้องไปดูซะแล้วมันมีอะไร เฮ้ยสวัสดีปลา เฮ้ยอากาศหมดเดี๋ยวเพิ่งโอ้โห โห ซากเรือแบบตะแคงนี่หว่าใช่ไหม อ๋อ เท่มากนะครับโอ้โห เราต้อง เฮ้ยแผนที่ฝังสมบัติ เฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวอากาศจะหมดอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย แผนที่ มันคือตรงนี้ใช่ไหม เราต้องลองตามไปดูเฮ้ย ในการละว่ายน้ำไปเลย เฮ้ย ต้องตามแผนที่ไปเรื่อยๆนะ เฮ้ย สีแดงๆนี่น่าจะเป็น จุดที่ซ่อนสมบัติ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย เป็นหลุมอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย นั่นมันกล่องนี่ มา โอ้โห บ้าไปแล้ว นั่นมันอะไรเนี่ย ขอปักท็อตก่อน มืดมืด เฮ้ย หรือว่านี่เป็น สมบัติของโกโลเจอร์ เฮ้ย สมบัติของราชาโจรสลัดคือหัวใจแห่งท้องทะเล ว้าว โอ้ ปลาย่างด้วย สงสัยโกโลเจอร์เขาเป็นคนที่ชอบกินปลาย่างนะเนี่ย ว้าว เก็บให้หมด นี่มันเสื้อคลุมโกโลเจอร์ปะเนี่ย เฮ้ย อาจจะใช่ เฮ้ย ถูกปลดล็อก โห สุดยอดไปเลย ได้แผนที่ต้องกลับบ้านดีกว่า อะไรของกูวะ โอ้ ไม่ได้เรื่องนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม APTV Gamer นะ ก็ตะกี้นี้ก็เป็นการเล่น <laughs> อะไรของคนเหงาๆช่วงโควิดนะฮะ โอเค ก็อย่าไปคิดมากนะครับผม โอเค นะครับ ก็ตะกี้นี้เป็นรูที่ผมขุดเอาไว้นะ รูตรงนั้นนะ ทุกคนนะ รูนั้นเป็นรูที่ผมขุดไว้นะ ผมไปเล่นนอกรอบมานะครับผม นี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะ ที่ผมเจอนะ ผมไม่ได้เสกไม่ได้เลยนะ ผมเจอเองนะทุกคนนะ นี่มันคือหัวใจแห่งท้องทะเลนะ เดี๋ยวผมไปหาความรู้แล้วก็มาทำให้ดูนะ อ้าว ชิบหายแล้วออกทางไหนเนี่ย อ้าว มี2กล่องเหรอ อ้าว 2กล่องด้วย เราเก็บไปให้หมดนะทุกคน เพื่อที่ว่า <laughs> เราโลภนะฮะ หยอกหยอกไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย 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 นี่แน่ โอเค EP นี้เราจะมาสำรวจนะ แค่นี้แหละ ไป ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ หยอกหยอกหยอกไม่ใช่ นะครับผม EP นี้เราจะมาทำบ้าน ริมหาด สยิวกิ้ว ไม่ใช่ สยิวกิ้วมาจากไหนวะ บ้านริมหาดสุดหล่อเท่กันนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอกลับบ้านกัน นั่นมาอะไร อ๋อ ซอมบี้ โอเคผมขอกลับบ้านก่อนนะ ของไปเก็บเอาของไปเก็บ <laughs> เล่นอะไรไม่รู้นะ คนเหงาช่วงโควิดนะครับผม อ่าฮะ มาเราวิ่งกลับบ้านกันนะครับทุกคน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ว้าวกลับมาที่เดิมเฉย เฮ้ยเฮ้ย เอ้า เอ้า เกมดีนี่ นี่เกมดีอีกแล้วนี่ เอ้า เอ้ยทำไมกินไม่เพิ่ม เฮ้ย โอ้โห กว่าจะยัดเนื้อนี่เข้าปากได้นะทุกคน เกมรู้สึกเหมือนมันจะบั๊กยังไงไม่รู้นะทุกคน กินเนื้อนานจัด <laughs> โอเค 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 ไป วิ่งกลับก่อนนะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อนะ <laughs> เฮ้ย แน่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  <laughs> ตกไปนี่ขึ้นยากเหมือนกันนะ ขึ้นลำบากแย่เลยนะ โอ้ เดี๋ยวผมน่าจะมาไว้เอาควอตแถวนี้นะ บล็อกควอตนะครับผม โอ้ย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  ต้อง ตามธรรมเนียมเราต้องกระโดดไปตามหินนะครับผม ธรรมเนียมที่กูคิดขึ้นเองนะครับผม โอเค โอเค กลับก่อน เอาของใต้น้ำพวกนี้ไปเก็บก่อนนะฮะ มันเป็นสมบัตินะ โอเค ทางนี้สินะ เอ้ย ไม่ใช่ ผมต้องไปกล่องแร่ กล่องแร่ ใช่ นี่ผม ได้ อันนี้คือกล่องของพวกบล็อกนะทุกคน แร่ใช่ไหม แร่ ผมก็ต้องเก็บแร่ โอเค แผนที่สมบัติเอาไปโยนทิ้งที่ไหนก็ได้นะ ไม่ได้ใช้แล้ว หยอกหยอกหยอก ไม่ทิ้งหรอก เก็บไว้ TNT เก็บไว้ ชุดหนังเก็บไว้นะ เสื้อโกโรเจอร์ <laughs> อายตัวเอง กูพูดไปได้ไงวะ โอเค เรานอนให้เช้าด้วยดีกว่านะครับ ไปทำบ้านใต้น้ำกัน ผมว่า EP นี้ไม่น่าจะเสร็จนะ ทุกคน ทำ น่าจะได้ อย่างน้อยน่าจะได้เป็นท่าเรือเล็กๆก่อนนะ แล้วแบบกว่าจะไปใต้ทะเลนู้นได้โอ้โหต้องวิ่งเข้า Nether วิ่งไปวิ่งมานะทุกคนโคตรไกล โคตรไกลนะทุกคนนะ โอเค อึบอ่ะตกนิดหน่อยให้อภัยกันได้นะทุกคน ใครมาทำไฟไหม้ฮะ ปักไฟ ปักไฟ โอเค ฮะเราจะไปทำ บ้านนะแต่ไม่รู้จะเสร็จ EP ไหนนะทุกคนนะ เอ้ยทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ยอ๋อทางขึ้นอยู่นี่ ไปไกลๆดิ ปะโถ อ่าฮะ โดด ลัดลัดลัด <laughs> ไปทางลัด ผมน่าจะมาเอาไว้เอาคอร์สแถวนี้เยอะๆเลยนะทุกคน เดี๋ยวไว้นอกรอบผมมาหานี่ดีกว่า หา เขาเรียกว่าอะไรปราสาท Nether แล้วกันเรียกง่ายๆตามภาษาชาวบ้านนะภาษาไทยเลยคนไทยเรียกกันเลยเนี่ย นะฮะภาษา Nether เลย มันคือ มัน คือไอ้นั่นอะไอ้ นั่นแหละปราสาท Nether นะ แล้วผมก็จะไปฆ่า Wither Skeleton มานะทุกคน แล้วเราก็จะมาตี เจ้า มันเรียกมันชื่ออะไรวะ ลืมนะนะทุกคนนะ คือ Wither ใช่เย่ Wither เราไปทำบ้านใต้น้ำแถวไหนดี เกาะดีไหมผมว่าเกาะก็ดีนะทุกคนตรงเกาะ โอเค ตรงนี้ไม่ใช่บ้านใต้น้ำดิปะโถเรียกบ้านใต้น้ำเฉยเลยกู บ้าน นะบ้านเป็นบ้าน ฮึ แล้วทำตรงไหนอะตรงนู้นดีไหมฮะ <laughs> ตรงนู้น ผมว่าไม่ดีทำตรงนี้ดีกว่าปะแบบต่อเป็นพื้นที่ยาวๆไปว่าน่าจะ work กว่านะทุกคนนะ ไป ต้องข้ามว่ายน้ำข้าม อาจจะเงียบๆนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า ผมเบลอๆอยู่นะ <laughs> ง่วงนอนง่วงนอนเอ้าลืมเก็บไอ้นี่ โอเคกางเกงมาจากไหนเนี่ย โอเคเอาโต๊ะครับโต๊ะครับมีแล้วนี่เราไม่น่าจะเอามาเลยนะทุกคน ผมมีสแลบอยู่ ผมจะสร้างตรงไหนดีตรงนั้นดีไหม ไม่ดีนะผมว่า <laughs> แถวเนินเขาที่บอกว่าไม่น่าจะเหมาะนะนี่ต้องแบบชันชาลงมาประมาณนี้ โอเคผมค่อยเคลียร์พื้นที่เอานะทุกคน รอประมาณนี้นะ ประมาณ3บล็อกตอนนี้ออก โอเคเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย นี่นะทุกคน ต้องต่อออกมาก่อนนิดนึงนิดนึง โอเค โอเค เพราะว่าประมาณนี้น่าจะยังไม่พอนะครับ เพราะว่าประมาณนี้แหละพอดีกำลังพอดีนะ ต่อออกมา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  ส่วนบ้านที่ผมจะใช้สร้างนี่เป็นใช้เป็นบล็อกคอร์สนะ มันจะเหมาะไหมทุกคนบ้านใต้น้ำที่เป็นบล็อกคอร์สผมว่าไม่น่าเหมาะนะ เอาน่าจะเป็นแบบไม้แบบ เป็นเหมือนโจรสลัดอ่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน โอเคผมว่าเราออกมาห่างเกินละโอเคนะ พอได้อยู่พอได้อยู่เราจะต่อเป็นตรงนี้อีกบล็อกหนึ่งแล้วกันนะ1 2 3ตรงนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกน้ำบ่อย ช่วงนี้ตัวเปียกบ่อยนะ2 3 4 3ดิ3 3 3ผู้ผิด4 5เอาเป็น5บล็อกแล้วกัน1 2 3 4 5โอเค5บล็อกแล้วนะฮะ จะต่อยาวมาตรงนี้2 1 2 3 4 5ว่าไม่น่าเหมาะ6 7 8 9 10 11 2 13 14 15ผมว่าประมาณ15ยังพอไหวนะทุกคน1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14โอเคเท่ากันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เอา ปะโท 1 2 3 4 5 7 8 9 10โอเค ตรงนี้ ผมว่าน่าจะพอ สำหรับอะไรนิดนึง <laughs> น่าจะนิดนึงจริงๆนะทุกคนนะ craft slab มา2 stack นี่ไม่น่าพอจริงๆนะทุกคน เอาสาหร่ายออก เดี๋ยวเราทำฟาร์มสาหร่ายทีหลังนะ คือผมก็ไม่เข้าใจนะสาหร่ายเอาไปทำฟาร์มทำไมโอ๊ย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  ทีนี้เราจะกบให้ slab หมดนะทุกคนนะ โอเคหมดละ โอเคทรายผมว่าเราเก็บไว้ก่อนนะ แล้วกล่อง ใช่ลืมกล่องไว้ตรงนู้น เดี๋ยวผมจะเลาะเข่าตรงนี้ทิ้งนะทุกคน แล้วแบบเป็นทางเดินนะฮะ โอเค เราลืมกล่องได้ยังไงเนี่ย โอเค เคลียร์ทางนะที่เหลือหรือที่เหลือบ้าอะไรเรามันเหลือแค่นี้นะ เดี๋ยวเราไป craft slab เพิ่มมานอกรอบนะทุกคนนะ เอาไม้ออกมาใช่ใช่ไม้ ผมขี้เกียจเดินไปนู่นอะมันไกล นะ ใช่กล่องผมเอาโต๊ะ craft มาด้วยผมจำได้เอาไว้ตรงนี้ โอเคโต๊ะ craft วางไว้ข้างๆกันเลย โอเคเราก็ขุดไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ โอเค ฮะอ่าฮะ ประมาณนี้ผมว่าน่าจะพอดีนะ โอเคทำให้มันดูเป็นเนินเขานิดนึง ตรงนี้ปึ๊บ เดินมาเลยได้นะ นี่เราก็ขุดตรงนี้ออก ทำให้มันดูเป็นทางเดินนิดนึงนะทุกคน เราก็ต้องมาไล่ปักท็อตใหม่นะทุกคนนะ โอ้เจอฐานไม่เอาไม่เอานะไม่เอา แล้วเดี๋ยวมันจะผิดจุดประสงค์นะทุกคนนะ โอเค อ่าฮะ เพราะมันเริ่มเจอหินแล้ว <laughs> มันจะเอาหินออก โอ้เปลี่ยนที่ขุดนะ <laughs> เปลี่ยนที่ขุดเถอะนะคนดี วางใหม่ขุดใหม่นะ เราตรงนี้ออก อะไรเนี่ยวาง โอเคแล้วก็ต้องเป็น พวกขุดออกนะฮะ ใครเบื่อก็ขออภัยด้วยนะ จะได้รีบเล่นซีรีส์นี้ให้จบนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเอามอดมาเล่นด้วยนะซีรีส์ Minecraft แต่ไม่รู้จะเล่นในเวอร์ชันอะไรนะ แต่ส่วนตัวอยากเล่นเป็น mod มากกว่านะ จะได้ดูมีอะไรมากขึ้นนะทุกคน จะมืดอีกแล้วว่ะ ไม่เป็นไรนะทุกคน มืดก็ไม่เป็นไรนะ แถวนี้ไม่น่าจะมีมอนเกิดนะ เพราะมันกลัวผมนะทุกคนนะ โอเคออก เอา pickaxe ทุบแถวนี้ด้วยนะ ทุบออก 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 โอเค ฮะ โอเค เอาออกนะ เอา หัวพังปะโท มือก็ได้นะมือ โอเค เดี๋ยวมอนเกิด ผมว่าผมควรปักท็อต นะครับ โอเค เราจะไปคราฟไอ้นี่เพิ่ม ปะโถ ไม่ได้เอาเหล็กมาด้วย ไม่เป็นไร เราใช้หินก็ได้นะ เพราะหินก็ ผมว่าน่าจะขุดเร็วอยู่นะ เขาเรียกว่ามีเพชรแล้ว แต่ว่าแบบ ยังไม่ลืมหินนะทุกคนนะ แบบเป็นคนที่ ไม่ลืมอะไรง่ายๆนะทุกคนนะ ไม่ใช่พวก แบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ว่าได้ดีแล้วลืมมันอันเก่านะทุกคนนะ โอเค ต้องการจะพูดเรื่องของกูเนี่ย โอ้ มั่วๆไปนะฮะ ขุดออก โอเค หินตรงนี้เพราะว่ากบไป ฮะ เอาออกนะ หาเรื่องทะเลาะกับบล็อกนะฮะ เอาออกเรื่อยๆนะทุกคนนะ ผมว่า ดอกไม้เอามา ทั่ว เอาออกนะทุกคน อือฮึ โอเค เราขุดอย่างนี้เรื่อยๆนะ เดี๋ยวคลิป <laughs> ยืดเวลาคลิปไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เพราะว่ายังไงผมคิดว่าน่าจะต้องทำนอกรอบอยู่ดีนะทุกคน แต่เดี๋ยววันนี้มันจะไม่มีอะไรลงไง ถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย กระตุกเลยนักหนานะทุกคนนะ เพราะว่าคอมผมเริ่มไปแล้ว โอเคทุกคนถ้าขออภัยด้วยนะถ้ามันกระตุก โอเคว่าทำตรงนี้เป็น ตรงไปเลย โอเคถึงตรงนี้แล้วผมว่าผมหยุด เอานี้ออกดีกว่า โอเค อือฮึ โอเค ตรงนี้ออกด้วยไหม คิดว่าไง คิดว่าควรเอาออกนะ ผมก็ว่ามันกว้างอยู่นะทุกคนนะ โอเคไม่เป็นไร เรา ค้างนะครับผมเราค้างใช่ค้าง โอเค เราเลาะเข่าทิ้งไปเกือบหมดนะเนินนี้เกือบหมด โอเคเราขุดไอ้นี่กลับมา เรากลับบ้านกันดีกว่านะทุกคนนะ ผมจะไปเตรียมเอ้ย ยัง ลืมโทษ โอเคไอ้นี่4อันนะ ผมจะทำตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะทุกคนนะแล้วก็ลงมา อ๋อ แล้วทรายตรงนี้ถมไป โอเคใช้ทรายถมกบไปให้หมดนะทุกคน ถือว่าดีนะถือว่าดี นี่เราก็เดินหน้ามา เดินหน้าเดินหน้า โอเค เออฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอเค โอเค อุดถมไปนะ ถมให้มันดูกว้างขึ้นนะ นี่ผมว่าได้อยู่นะ เอาเฮ้ย ทราย ทรายเหลืออยู่ โอเค วันนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะทุกคนนะ แต่จะหาเวลาทำนอกรอบให้ได้นะทุกคน วันนี้เอาไป25นาทีพอไหม โอเค หิน เอาล้อออก ล้อออก โอเค ตรงนี้เราทำเป็นอะไรดี เดี๋ยวตรงนี้ผมมาทำเพิ่มนอกรอบนะทุกคน ค้างไว้อย่างนี้ก่อนนะ โอเค ผมว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปทำนอกรอบนะผม คือ EP นี้ผมรีบนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างนะผม ก็ โอเค แค่นี้แหละครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ ขอบคุณมากครับ